ตุลา63ทอดผ้ากฐินที่วัด.สุพรรณรัตน์ ช่วง 10 นาฬิกากว่าตอนนี้ก็กำลัง กะกำลังตัดกำลังเย็บ พื้นนี้ยังเย็บไม่เสร็จ นี่คุณพระช่วยกันเย็บผ้ากฐิน อันนี้ก็พื้นนี้เย็บแล้วกำลังย้อมเสร็จแล้วตากแห้งจึงจะกรานกฐินได้วันนี้ตอนนี้ก็ช่วงใกล้บ่าย 3แล้ว ตอนนี้กำลังย้อมผ้ากฐิน ผู้ครองกฐินองค์นี้แหละกำลังย้อม องค์ไหนจีวรขาดองค์ไหนจีวรเก่า รับกฐิน ครองกฐิน โมทนาทุกท่านเด้อมาจากทุกทิศทุกทาง ตั้งแต่เย็บมาไม่มีติดเลยใช่ไหมครับคือปกติใช่ไหมเข็มได้
มันกันได้นั่น
โอซา
นั่นจุมหาบางคน
อ้าว
อันนี้เพิ่งมาทำได้ครับ
โอ้
เพราะมันไม่ได้ใช้นาน
โยมมวยบอกว่า
ไอ้มอไอ้หยอด
อันไหนไม่ใช้นานเขาบอกว่าขอให้ได้หยอดน้ำมันเพราะมันแห้ง เขาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
มันแห้งแล้วลำบาก
มันก็เลย ใส่ตัวนี้มันก็ ยกขาขึ้น
หยอดยายใครเป็นคนหยอดให้
ผมไอ้น้ำไอ้
น้ำมันจักในนี้
น้ำมันจากข้างในครับ
ข้างใน
ใช่ครับต้องอย่างนั้นแหละ
จุ่มนั่นแหละ
จุ่มที่ปั่นหู ก็ถู
ใช่ต้องอย่างนั้นแหละ แล้วได้หรือยังไหม
ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
มันก็เลื่อนเข้า
ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
ครับได้
น่าจะได้แล้วมั้ง
เขาบอกว่า45 40 นาที
ตอนนี้ครึ่งชั่วโมง จะได้ ไปทำให้แห้งไวๆ ตอนนี้เหลือ6 นาทีบ่าย 3ทอดเสร็จประมาณ 11 นาฬิกา อันนี้ก็บ่าย 2:54ผ้าแห้งก็4 โมงเย็นโน่นละหรือ4 โมงกว่า ตอนนี้บ่าย 2:54แล้ว อันนี้ของใครตัดเย็บครับตอนนี้
ผมครับขีดเลย
อ๋อขีด ทดสอบขีดครับ
อันนี้ก็ปีที่แล้วผ้าไม่พอเลยตัดใส่กัน
สาธุโมทนาทุกท่านที่มาร่วมบุญกฐินตั้งแต่แม่มะลิมาจากปักใต้ นครศรีธรรมราช5 คน กรุงเทพโยมเกินกนกพรและคณะ แล้วก็ญาติโยมแถวกันทะลัก สระแก้วโดยขุนหารด้วยแล้วก็ทุกท่านด้วยเด้อสาธุกับทุกท่านที่มาร่วมบุญกฐินทอดผ้า